สาวสวยมวยอึมมารำกันตรึมนาว่าจุ่มกันเนีย
โหสาวสวยมวยอึม กราบสวัสดีสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTL Anny อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับแอนนี่คนผู้เก่าอีกแล้วเด้อเนาะก็ซึ่งมื้อนี้แอนนี่ก็สิมา
Okay.
reaction เพลงที่เพิ่นแนะนำกันเข้ามานั่นเองเนาะนั่นก็คือเพลงน้องละออหัวหรือว่าน้อง Yaya สาวน้อยจาก Cambodia หรือว่าจากกัมพูเชียนั่นเองเนาะก็ซึ่งแอนนี่ก็เคย reaction เพลงของน้องเพิ่นไปอยู่หลายเพลงเติบเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องทาง Cambodia เพิ่นก็อยากให้แอนนี่ reaction อีกแน่ว่าซั่นเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าชื่อเพลงนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็สิประมาณว่ารักกันตรึมว่าซั่นพี่น้อง <laughs> จักแม่นบ่บุหรือว่าเขาเจ้าสิขี้ตั๋วแอนนี่ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง <laughs> ตั๋วก็ยอมให้ตั๋วเพราะว่าแอนนี่อ่านบ่ออกนั่นเอง <laughs> โอเคพี่น้องพร้อมหรือยังกันพร้อมก็ไปฟังกันเลยดีกว่านะว่าสิเป็นจั่งใดสิน่าฮักส่ำใดนั่นเองเนาะพี่น้องไปกัน โอ้ยหมากะลำใส่รถเนาะโอ้แต่งตัวน่าฮักอะโอ้โฮน้อง Yaya คืองามแฮงมื้อนี้โอ้โฮโอ้ชุดงามงามโอ้ย
ฮาเอ เอ ง
โอ
ฮา
้
เอยลือซ้อมเลงตรัวนะลือสกุรนะบอกกรึมกรึม ลือซ้อมเลงตรัวนะลือสกุรนะบอกกรึมกรึมមកហើយដល់ហើយណាបកនត្រឹមលាដៃញញឹមរំរាប់ទទួល
อุ๊ยน่าฮักอะ
ដល់ហើយកនត្រឹមលាដៃញញឹមរំរាប់ទទួលមករៀមដៃទាំងដំសូមគោរពមកជំរាបសួ
โอ้ยมืองามอะ
រ អើអើអើងើយសូមគោរពណាជំរាបសួរតាយាយបៃពូអោគ្រូម៉ែគ្រូណាវទាំងអង្គតាយាយបៃពូអោគ្រូម៉ែគ្រូណាវទាំងអង្គកាន់ត្រឹមជាណាមានចាស់មានថ្មីមានស្រីមានប្រុសកាន់ត្រឹមជាណាមានចាស់មានថ្មីមានស្រីមានប្រុសដូចតែណាំណាវដាំដោគ្រូស្រីគ្រូប្រុងតាំងនេះរីរាប់ដោយតែណាំដាំដោគ្រូស្រីគ្រូប្រុងទាំងនេះរីរាប់
อื้อฮือ
កន្ត្រឹមកើតយូរហើយអាយុវែងរឿយពឿនឆ្នាំអើអើអើងើយអាយុវែងរឿយពឿនឆ្នាំ កូនចៅទុកចាំកាត់វឌ្ឍនធម្មណាផនយើង
งามแท้ๆ
កូនចៅ ទុកចាំកាត់វឌ្ឍនធម្មណាផនយើង
ป๊าดมือก็อ่อน ชุดก็งามคนก็งามอุ้ยเนาะ เขาเอิ้นว่างามครบชุด <laughs> แม่นแม่นบ่ <laughs>
ฮะเอ เอ เอ เง ฮะเอเงยสาวสวยมวยอึมมารำกันตรึมนาวจุมกันเนียสาวสวยมวยอึมมาจวกกรึมกรึมกันตรึมเจียเจียมาเวยหน้ารำนะว่าจุมกันเนียรำกันตรึมเจียนาไปสรัวคลัง
โอ้สาวสวยหมวยอึม
มอรำจุมกันเนียรำกันตรึมเจียนาไปสรัวคลัง
อื้อฮือ
สนาบาดบอกเจียงชมูสำเลงลือโด่งดัง เอิงเอิงเอ้ยชมูสำเลงลือโด่งดัง แม่ไทยเลี้ยวปรังกันตรึมเจียคลังแตงกลุ่มแตงซ้ำแม่ไทยเลี้ยวปรังกันตรึมเจียคลังแตงกลุ่มแตงซ้ำ รำมันปะบาจูวิสรูปันเดงเมียนพุยตะนำรำมันปะบะจูลวิสรูปันเดงเมียนพุยตะนำวิสรูเลิงเดงนะว่าโยซ้ำมันจองอ้อยจำแต่กันตรึมเจีย
ชุดงามเนาะพี่น้องเนาะ อื ม
เต้าเด็กโยซ้ำมันจองอ้อยจำแต่กันตรึมเจีย มันกันตรึมนั่งจำมาเรียมได้เตียงดับสมเลีย
มักท่านี่อะ
เอยมาเรียมได้เตียงดับสมเลียบ้านมาเริ่มจุ่มคนีสมออยจีจีอายุแวงแวงบ้านมาเริ่มจุ่มคนีสมออยจีจีอายุแวงแวง
แม่นบ่พี่น้อง ลำถึกบ่นี่ โอ้ยเนาะมืออ่อนแท้วะ โอ้โฮ ทั้งงามทั้งมีความสามารถเนาะสุดยอดสุดยอด โอ้ไหวก็งามพร้อม สุดยอดจบแล้วเด้อพี่น้องเนาะ ม่วนอีหลีพี่น้องเนาะถึงแอนนี่สิฟังบ่รู้เรื่องอาจสิฟังรู้เรื่องอยู่เป็นบางคำเพราะว่ามันสิมีภาษาไทยอยู่ในหั้นอยู่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ฟังบ่รู้เรื่องแต่ว่าเราเห็น ความน่ารักของน้องเนาะพี่น้องเนาะแล้วเสียงร้องของน้องนี่มันแบบ มันเป็นตารักอะพี่น้องเพราะว่า อย่างเช่นเสียงดนตรีจังซี่แล้วก็เสียงน้องร้องจังซี่ก็คือแบบมันลงโตแล้วก็น้องนี่น่าฮักหลายซึ่งเฮาเบิ่งแล้วเฮาเพลิดเพลินไปกับเพลงที่น้องร้องหั้นนะพี่น้อง แบบน้องนี่คือแบบมือใหม่นี่อ่อนช้อยลำงามงามพี่น้องไหว้ก็งามเนาะโอ้ยเนาะแล้วมื้อนี้นี่คือแบบงามครบชุดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นทรงผมบ่ว่าสิเป็นชุด บ่ว่าสิเป็นหน้าตาก็คือแบบน้องงามอีหลีพี่น้องงามที่สุดเลยมื้อนี้ <laughs> ก็ซึ่งน้อง Yaya นี่ใส่ชุดอีหยังก็งามพี่น้องเพราะว่าน้องนี่เป็นคนที่ต่างฮักซึ่งน้อง Yaya นี่ FC ของน้อง Yaya หลายเด้อยู่ช่องของแอนนี่นี่ FC น้อง Yaya หลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องนี่เป็นคนตาฮักตาแพงตามุตามีนั่นเอง <laughs> ขนาดแอนนี่เป็นผู้หญิงนำกันแอนนี่ยังมักเบิ่งน้องเพราะว่าน้องนี่ร้องเพลงนี่ก็ตาฮักเพราะว่าเล่นการเล่นหูเล่นตาแอนนี่มักแฮงหลายเนาะโอเคพี่น้องแอนนี่ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อที่คอมเมนต์ขอเพลงนี้มาเนาะแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามารับฟังรับชมคลิป reaction นั่นเองเนาะก็ท่านใดที่อยากติดตามช่องน้องหรือว่าอยากฟังเพลงของน้องก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์แอนนี่ได้เลยเนาะก็สามารถเข้าไปเลือกเบิ่งเลือกหากันนั่นเองเนาะโอเคพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้แอนนี่ต้องไปละเด้อเนาะสบายดีบ๊ายบาย